มื้อเที่ยงก็ได้ อันนี้ผัดพริกแกงนะจ๊ะ ผัดพริกแกงถั่ว อยากกินก็ทำไป เพราะถั่วมันอะเริ่มเน่าแล้วเนาะ นี่ใส่หมู ผัดพริกแกงถั่ว ใส่หมูสามชั้นจ้า หมูสุก ก็เอาถั่วใส่ลงไปจ้ะ อันนี้ถั่วมันอะเก่าแล้ว มันใกล้เสียชีวิตแล้วเนาะ ก็เลยเอามาผัด ก็เป็นผัดพริกแกงถั่วนะจ๊ะ ผัดพริกแกงถั่ว ไม่ต้องใส่พริกแกงเยอะมาก มันจะเผ็ดจ้า พอสุกแล้วนะคะ สุกแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไป จะเอาตามรสชาติที่เราอยากกินค่ะ อยากกินรสชาติไหนก็ทำๆ ไปนะคะ ใส่ไปนะจ๊ะทุกคน ไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะ ก็เสร็จแล้วผัดพริกแกงถั่วใส่หมูสามชั้น เพราะถั่วมันเหลืองแล้วเนาะ ใกล้จะเน่าแล้วก็เลยเอามาผัดนะจ๊ะทุกคน เรียบร้อยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงเผ็ดฟักทองนะจ๊ะ ใส่หมูสามชั้น อันนี้ก็คือไม่ต้องใส่พริกแกงเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่เขากินไม่ได้ คือแกงให้คนแก่กินเนาะ ก็ต้องทำใจหน่อยนะจ๊ะ อันนี้แกงฟักทองใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะออกเค็มๆ หวานๆ แม่ก็ชอบกินหวาน เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนนะจ๊ะ ก็สุกแล้ว สุกแล้ว ก็ใส่ใบโหระพา กับใบมะกรูด เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ แกงฟักทอง ใส่หมู แกงฟักทองใส่หมูสามชั้น ใส่ใบมะกรูด ใส่ใบโหระพาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้ว เนี่ย ไม่ต้องเผ็ดมาก เพราะแม่เขาจะกินไม่ได้นะจ๊ะทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้ะ วันนี้ก็เสนอเมนูคั่วไข่ อันนี้คั่วไข่ใส่แหนมนะจ๊ะ แหนมทำเองนะจ๊ะ เนี่ย คั่วไข่ใส่แหนมนะจ๊ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ ก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไป ใส่หอมแดงลงไปนะจ๊ะ เอาไข่ใส่ใส่ คั่วๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ คั่วไข่ใส่แหนมนะจ๊ะทุกคน นี่เมนูง่ายๆ นะจ๊ะ แต่หอมนะจ๊ะ หอม